สวัสดีค่ะ พบกับอาจีค่ะที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ และอาจีอยู่ในงาน Travel Life Ford Next Gen Ranger ค่ะ งานจัดขึ้นในวันที่ 7 ถึง 9 ตุลาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ เพียงจองรถภายในงานค่ะ รับนี่ไปเลย ทันทีเลยค่ะ กับกระเป๋าล้อลากมูลค่า 1,999 บาททันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดก็ตามในโชว์รูมของเราก็สามารถรับไปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังลุ้นรับค่ะตั๋วเครื่องบินและที่พักโรงแรมที่ท่านไปเที่ยวนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นค่าน้ำมันไปเที่ยว มีข้อเสนอสุดพิเศษต่างๆ อีกมากมาย และของพรีเมียมอีกเยอะแยะมากมายภายในงานค่ะ นอกจากนี้ค่ะจองรถภายในงานค่ะ รุ่นใดก็ตามลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาทค่ะจำนวน 20 รางวัลค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดและข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานของเราค่ะ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในงานกันค่ะ กับ Travel Life Ford Next Gen Ranger ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เดินเข้ามาภายในโชว์รูมของเราค่ะ มีจุดลงทะเบียนรับของพรีเมียมก่อนเลย แล้วนอกจากนี้ยังได้รับนี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มค่ะ ของว่างค่ะ รอบริการต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีรถคันนี้ค่ะ รอบริการต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ ใครอยากรับชมรถคันจริงกับตัว Next Gen Ford Ranger Raptor ก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะ หรือจองรถค่ะ คันนี้ Raptor รุ่นนี้หรือสีนี้ค่ะ ยังนี่ค่ะลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาทค่ะจำนวน 20 รางวัล และนอกจากนี้ยังมีพิเศษค่ะ รับเพิ่มบัตรน้ำมันค่ะ มูลค่า 20,000 บาทอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจข้อเสนอสุดพิเศษนี้มาได้ที่โชว์รูมของเราเลยค่ะ หรือใครที่มีที่พักมีแผนไปเที่ยวอยู่แล้ว อยากได้เป็นอย่างอื่นเราก็มีให้ค่ะ กับล้อแม็กแบบนี้เลย เลือกรับได้เลย อยากได้ลายหรือว่าอยากได้ตัวนี้เลย แบบนี้เลยก็สามารถสอบถามกับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับอีก 1 คันค่ะ มากับคันนี้เลยค่ะ Next Gen Ford Everest คันนี้จะเป็นไทเทเนียมพัทขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ก็มีข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่รับชม และก็มารับชมรถคันจริงภายในงานของเราด้วยค่ะ เพียงใช้เงินออกรถ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยต่ำดาวต่ำสุดพิเศษก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วก็คันนี้ก็ยังได้ลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 20 รางวัลอีกด้วยค่ะ บอกแล้วค่ะว่าทางโชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ของเราค่ะ มีของพรีเมียมต่างๆลุ้นรับข้อเสนอสุดพิเศษต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ จะเป็นรถรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็น XL Plus XLT Everest หรือ Raptor ในรุ่น Wildtrak ก็มีข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ยังไงฝากกิจกรรมดีๆกันด้วยนะคะ กับ Travel Life Ford Next Gen Ranger ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเพียงจองรถภายในงานค่ะ ของเราตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้ค่ะ รับทันทีค่ะ กระเป๋าล้อลากมูลค่า 1,999 บาท และยังลุ้นรับตั๋วเครื่องบินและที่พักโรงแรมที่ท่านไปเที่ยวค่ะ หรือจะเป็นค่าน้ำมันไปเที่ยวนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกับตัว Next Gen ทุกรุ่นก่อนใคร พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่โชว์รูม Ford IMA สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ